ก่อนที่ชาวไทยทุกหมู่เหล่าจะหยุดสำราญกันในช่วงวันหยุดสงกรานต์ในช่วงสัปดาห์หน้า วันนี้เราลองมาชมดงผีเสื้อภูเขาที่ใช้การเลี้ยงแบบปลูกลงดิน รวมมิตรทุกสายพันธุ์หว่านลงบนพื้นดิน โดยการให้อยู่แบบธรรมชาตินะครับ แดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ปลูกร่วมกับพืชพันธุ์ต่างๆตามธรรมชาติ ก็เน้นหนักไปที่ผีเสื้อภูเขาเป็นหลักนะครับ อาจจะมีต้นตะไคร้อยู่บ้าง และก็จะอัปเดตขนาดของต้นผีเสื้อภูเขาที่ดันไปขึ้นอยู่ในซอกตึกซอกอาคารซอกปูนแบบนี้ ดูว่าเขาเติบโตอย่างไร สังเกตนะครับ เติบโตได้เป็นอย่างดี แม้จะขึ้นในร่องที่มีขนาดเล็กมากทีเดียวนะครับ นี่สังเกตใบเทียบกันดูระหว่างเมื่อหลายเดือนก่อน ตอนนี้ก็เติบโตใหญ่แล้วก็พิงภาพอยู่บนบานเกล็ดนี่นะครับ ก็ช่วยให้เขาพยุงตัว สังเกตได้ว่าเติบโตขึ้นอย่างชัดเจนครับ นี่ถ้าใครกำลังท้ออยู่นะครับ ลองดูคลิปนี้จะเห็นได้ว่าเขาเอาตัวรอดได้อย่างสบายเลยทีเดียว เราก็ช่วยรดน้ำเข้าไปในซอกตึกสักหน่อยนะครับ ทุกวันวันละครั้ง ในช่วงหน้าร้อนจัดๆก็รดสองครั้งนะครับ เช้าเย็นครับ ก็มาดูทรงต้นนะครับ ถือว่าแปลกและเท่นะครับ ไม่มีใครทำแบบนี้ ผมก็มีต้นจันผาขึ้นอยู่บริเวณนี้ด้วยนะครับ เป็นไม้เมล็ดเช่นเดียวกัน นี่นะครับ อยู่บนบานเกล็ด ข้างสวนข้างโรงเรือน ถือเป็นการทดลองให้ทุกคนได้ชมนะครับ ว่าการนำผีเสื้อภูเขาไปใช้ประโยชน์ในการประดับด้วยการปลูกลงดินก็ใช้ได้เช่นเดียวกัน ก่อนหน้านี้อาจจะเห็นว่าปลูกประดับอยู่ในกระถางนะครับ วันนี้เราก็มาลองให้ชมว่ามันสามารถเลี้ยงลงดินในแบบแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับ ต้นผีเสื้อภูเขา อันนี้เป็นตัวที่เติบโตขึ้นจากเมล็ดนะครับ ก็จะมีการผสมข้ามกันมา ใบลักษณะจะเป็นกลมมนนะครับ ใบมีขนาดใหญ่ทีเดียวต้นนี้ ปลูกลงดินและข้างๆกันก็จะมีทรงแปลกๆ นี่ ปลูกลงดินทั้งหมดนะครับ เอาให้ชม ดูว่าเขาขึ้นอยู่กับต้นแว่นแก้วต้นหญ้าต่างๆ ทางด้านบนขวามือก็จะเห็นต้นแดงอินโดแวบๆออกมานะครับ นี่เป็นต้นแบบสีเขียว สีเขียวล้วนแบบนี้ก็เท่ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเราปลูกแล้วก็ตัดแต่งให้ดี นี่ผมก็โชว์ให้เห็นว่าถ้าเราดูแลเอาใจใส่ทุกต้นรวมกับตะไคร้นะครับ เป็นพืชสวนครัว นี่ก็จะมีใบแปลกๆ สีแปลกๆ ลวดลายแปลกๆให้เห็น อยู่ประโยชน์ร่วมกันใน สิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศแบบนี้ เผื่อว่าใครมีเหล่าผีเสื้อภูเขาอยู่ในมือนะครับก็เอาไปทดลองปลูกลงดินดูบ้างแล้วก็ตัดแต่ง จัดสวนออกแบบ landscape ให้สวยงามนะครับก็สามารถเป็นไม้ประดับที่เราก็ชื่นชอบได้เช่นเดียวกันดูแล้วก็ไม่เบื่อนะครับเวลาลมพัดก็จะพลิ้วไสว มีใบที่ ใหญ่เล็กต่างกันนี่นี่เป็นต้นที่เขาเลื้อยไปตามพื้นดินนะครับต้นนี้จะไม่ชี้เดชี้โดขึ้นมาด้านบน นี่เราก็พยายามตัดไม่ให้เขา มาทางพื้นปูน นี่บริเวณนี้ก็เป็นบริเวณที่เอาไว้ กองเครื่องปลูก ที่เหลือใช้แล้วนะครับก็มากองรวมกันแล้วก็ลองเอา เจ้าผีเสื้อภูเขานะครับไปปลูกบริเวณนี้สังเกตได้ว่าเขาจะ แนบสนิทไปตามพื้นดิน เจ้าผีเสื้อภูเขาเป็นพืชตระกูลถั่วนะครับช่วงกำลังออกดอกเนี่ยจะ ค่อนข้างให้ ปุ๋ยเวลาเราไถกบ ตามธรรมชาติ จะให้ปุ๋ยไนโตรเจนสูงสุดนะครับเนื่องจากเขามีรากที่ตรึงไนโตรเจนนะครับไรโซเบียม นี่เททีเดียวเวลาลมพัด อันนี้จะพัดแบบ แนบไปตามพื้นดินเป็นไม้คลุมดินได้สำหรับพันธุ์แบบนี้ แล้วก็มาอัปเดตเจ้าต้นที่ผมให้จับตามองนะครับเป็นต้นที่งอกจากเมล็ด มีใบไม่ค่อยเรียบแล้วก็มีลายที่จัดๆแปลกๆทีเดียว ต้นนี้ก็ขึ้นบนพื้นดิน นี่มีทรงใบที่ เรียวต้นนี้มีออกม่วงๆนะครับ ส่วนอีกจุดก็เป็นต้นที่ผมหว่านลงบนพื้นดินในดินที่เป็นปกติทั่วไป ก็จะงอกขึ้นมาเป็นทรงต้นแล้วนะครับ สังเกตได้ว่า ดินทั่วไปก็งอกได้เช่นเดียวกันถ้าเขามีความชื้นมีน้ำรดบ่อยๆต้นทรงนี้ก็เป็นลายที่ทุกคนชอบนะครับ และหากใครเห็นว่าคลิปนี้พอมีประโยชน์ถูกใจมีแรงบันดาลใจก็ฝากกดหัวใจกด Follow กด Subscribe วันนี้สวัสดีครับ